ให้เพื่อนๆเห็น ลมเย็นมาก อาจจะมีเสียงลม ทำเลที่ทำบ้านตรงนี้ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอกอยากเอากระเป๋ากับบรรยากาศลมเย็นๆที่บ้านสวนมาฝากจ้า ยังทำงานอยู่นะ นี่เป็นเสื้ออะไรเสื้อคลุม เห็นมันสวยดีก็เลยมาอัดคลิปให้ เออใส่ประมาณนี้นะใส่ช่วยได้จริงๆมีอีกอันนึง กระเป๋า ก็มาทักทายเพื่อนๆจ้าแล้วก็ มาอวดชุดสวยๆกับบรรยากาศลมเย็นๆตอนกลางคืนเอา เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำ คลิปให้ดูนะมันเป็นกระเป๋าถือเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ก็ประมาณนี้ ก็ยังไม่เสร็จนะจ้าวันนี้ เมื่อบ้าน อาบน้ำเสร็จแล้ว ก็ไม่ค่อยเห็นทวิพรอยู่ในลุคนี้เนาะดูสิผม ตอนนี้หน้ามาก็ยาวแล้วให้เพื่อนๆเห็น ลมเย็นมาก อาจจะมีเสียงลม ทำเลที่ทำบ้านตรงนี้ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอกอยากเอากระเป๋ากับบรรยากาศลมเย็นๆที่บ้านสวนมาฝากจ้า คลิปนี้ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอกอยากเอากระเป๋ากับบรรยากาศลมเย็นๆที่บ้านสวนมาฝากจ้า เนี่ย น่ารักฟุ้งฟิ้งนะ ไว้ถือแบบเนี่ยไปตลาดอะไรก็ได้นี่ใช่ไหม ช่วยได้จริงๆมีอีกอันนึง กระเป๋านะคะ นอนใส่อาบน้ำ ใส่ได้นะ มาให้ชมบรรยากาศตอนกลางคืนนะจ๊ะ ยังไม่นอน นี่มาเมาส์มอย อยาก อาบน้ำเสร็จแล้ว ก็ไม่ค่อยเห็นทวิพรอยู่ในลุคนี้เนาะดูสิผม ตอนนี้หน้ามาก็ยาวแล้ว ก็ประมาณนี้ ก็ยังไม่เสร็จนะจ๊ะวันนี้ เมื่อบ้านให้เพื่อนๆเห็น ลมเย็นมาก อาจจะมีเสียงลม ทำเลที่ทำบ้านตรงนี้ ยังทำงานอยู่นะ นี่เป็นเสื้ออะไรเสื้อคลุม เห็นมันสวยดีก็เลยมาอัดคลิปให้ เออใส่ประมาณนี้นะใส่ มาให้ชมบรรยากาศตอนกลางคืนแต่ ยังไม่นอน มาเมามอย ย่านฉันมีลำวง เออไฟ ให้เพื่อนๆเห็น ลมเย็นมาก อาจจะมีเสียงลม ทำเลที่ทำบ้านตรงนี้นะคะ มีกระเป๋า เลิศ ก็เอาไว้ใส่นอนเนาะ หรือว่าจะใส่คลุมคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายขอบคุณที่รับชม มีกระเป๋า เลิศ ก็เอาไว้ใส่นอนเนาะ หรือว่าจะใส่คลุม ก็ประมาณนี้นะ ก็ยังไม่เสร็จนะจ๊ะวันนี้ เมื่อบ้านนะคะ นอนใส่อาบน้ำ จะได้ นอนใส่อาบน้ำ จะได้ นะคะ เนี่ย น่ารักฟุ้งฟิ้งนะ ไว้ถือเนี่ยไปตลาดอะไรก็ได้นี่ใช่ไหม อาบน้ำเสร็จแล้ว ก็ไม่ค่อยเห็นทวิพรอยู่ในลุคนี้เนาะดูสิผม ตอนนี้หน้ามาก็ยาวแล้วให้เพื่อนๆเห็น ลมเย็นมาก อาจจะมีเสียงลม ทำเลที่ทำบ้านตรงนี้นะคะ เนี่ย น่ารักฟุ้งฟิ้งนะ ไว้ถือ เนี่ยไปตลาดอะไรก็ได้นี่ใช่ไหม อาบน้ำเสร็จแล้ว ก็ไม่ค่อยเห็นทวิพรอยู่ในลุคนี้เนาะดูสิผม ตอนนี้หน้ามาก็ยาวแล้ว มาให้ชมบรรยากาศตอนกลางคืนแต่ ยังไม่นอน มาเมามอย อยากยังทำงานอยู่นะ นี่เป็นเสื้ออะไรเสื้อคลุม เห็นมันสวยดีก็เลยมาอัดคลิปให้ เออใส่ประมาณนี้นะใส่เลิศ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอกอยากเอากระเป๋ากับบรรยากาศลมเย็นๆที่บ้านสวนมาฝากนะจ๊ะ เนี่ย น่ารักฟุ้งฟิ้งนะ ไว้ถือแบบเนี่ยไปตลาดอะไรก็ได้เนี่ยใช่ไหม คือแบบลมเย็นเย็นมากๆเลยอะเย็นแบบเนี้ย นี่ก็เอางานมาอวดแจ้ ให้เพื่อนๆเห็น ลมเย็นมาก อาจจะมีเสียงลม ทำเลที่ทำบ้านตรงนี้ให้เพื่อนๆเห็น ลมเย็นมาก อาจจะมีเสียงลม ทำเลที่ทำบ้านตรงนี้คือแบบลมเย็นเย็นมากๆเลยอะเย็นแบบนี้ นี่ก็เอางานมาอวดแจ้ มีกระเป๋า เลิศ ต้องเอาไว้ใส่นอนเนาะ หรือว่าจะใส่คลุมบ้านฉันมีลำโพง เออไฟ คลิปนี้ก็จะลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายขอบคุณที่รับชมยังทำงานอยู่นะ นี่เป็นเสื้ออะไรเสื้อคลุม เห็นมันสวยดีก็เลยมาอัดคลิปให้ เออใส่ประมาณนี้นะใส่กระเป๋า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำ คลิปให้ดูนะมันเป็นกระเป๋าถือเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม นอนใส่อาบน้ำ ใส่ได้ คลิปนี้ก็จะลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายขอบคุณที่รับชม มีกระเป๋า เลิศ ต้องเอาไว้ใส่นอนเนาะ หรือว่าจะใส่คลุม ก็ประมาณนี้ ก็ยังไม่เสร็จนะจ๊ะวันนี้ เมื่อบ้านนอนใส่อาบน้ำ ใส่ได้ ดีนะคะ อาบน้ำเสร็จแล้ว ก็ไม่ค่อยเห็นทวิพรอยู่ในลุคนี้เนาะดูสิผม ตอนนี้หน้ามาก็ยาวแล้วบ้านฉันมีลำโพง เออไฟ เนี่ย น่ารักฟุ้งฟิ้งนะ ไว้ถือแบบเนี่ยไปตลาดอะไรก็ได้เนี่ยใช่ไหม ช่วยได้จริงๆมีอีกอันนึง กระเป๋าช่วยได้จริงๆมีอีกอันนึง กระเป๋า ก็มาทักทายเพื่อนๆจ้าแล้วก็ มาอวดชุดสวยๆกับบรรยากาศลมเย็นๆตอนกลางคืนนอนใส่อาบน้ำ จะได้ มีกระเป๋า เลิศ ก็เอาไว้ใส่นอนเนาะ หรือว่าจะใส่คลุมคลิปนี้ก็จะลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายขอบคุณที่รับชมช่วยได้จริงๆมีอีกอันนึง กระเป๋า อาบน้ำเสร็จแล้ว ก็ไม่ค่อยเห็นทวิพรอยู่ในลุคนี้เนาะดูสิผม ตอนนี้หน้ามาก็ยาวแล้ว มีกระเป๋า เลิศ ก็เอาไว้ใส่นอนเนาะ หรือว่าจะใส่คลุมเป๋า เดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำ คลิปให้ดูนะมันเป็นกระเป๋าถือเนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม ยังทำงานอยู่นะ นี่เป็นเสื้ออะไรเสื้อคลุม เห็นมันสวยดีก็เลยมาอัดคลิปให้ เออใส่ประมาณนี้นะใส่คลิปนี้ก็จะลาไปก่อนนะจ๊ะ บ๊ายบายขอบคุณที่รับชม ก็ประมาณนี้ ก็ยังไม่เสร็จนะจ๊ะวันนี้ เมื่อบ้านเลิศ คลิปนี้ก็แค่นี้แหละไม่มีอะไรหรอกอยากเอากระเป๋ากับบรรยากาศลมเย็นๆที่บ้านสวนมาฝากนะจ๊ะ